โครงงานจิตรกรรมสามมิติประเพณีไทย ที่มาและความสำคัญของโครงงานจิตรกรรมสามมิติประเพณีไทย ศิลปะสามมิติมักจะประกอบด้วย จุด เส้น รูปร่าง และงานที่สร้างสรรค์ผสมผสานระหว่างจิตรกรรมและประติมากรรม มีลักษณะเป็นสามมิติ มีความคม ลึก และนูนในด้านชิ้นงาน ประเพณีสงกรานต์มีมาอย่างยาวนาน วันสงกรานต์นับว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย และยังเป็นวัฒนธรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่มีมาอย่างยาวนาน มีการละเล่นสาดน้ำและก่อกองทราย คณะผู้จัดทำมีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับจิตรกรรมสามมิติประเพณีสงกรานต์ของไทย เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีไทย จึงจัดทำโครงงานเรื่อง จิตรกรรมสามมิติประเพณีไทย
จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจิตรกรรมสามมิติประเพณีไทย สอง เพื่อสอบถามความพึงพอใจต่อผลงานศิลปะเรื่องจิตรกรรมสามมิติประเพณีไทย What We Know ขั้น เค ต้องการสื่อถึงประเพณีสงกรานต์และสื่อถึงความเป็นนครธมประเภทงานจิตรกรรมและประติมากรรม จิตรกรรมคืองานที่แสดงออกด้วยการขีดเขียนวาดและระบายสีเพื่อให้เกิดเป็นภาพงานที่มีสองมิติไม่มีความลึกนูน ประติมากรรมคืองานที่มีรูปแบบสามมิติ มีปริมาตรและน้ำหนัก
What we want to know ขั้น ดับเบิลยู หนึ่ง กิจกรรมคือ สอง ประติมากรรมภาพกระดาษสามมิติคืออะไร สาม ประเพณีสงกรานต์คืออะไร สี่ ขั้นตอนการประติมากรรมทำยังไง What we do to find out ขั้น ดี ศึกษาประเพณีสงกรานต์ของไทยว่ามีลักษณะอย่างไร และดูวิธีการทำงานจิตรกรรมและประติมากรรมสามมิติ ว่ามีรูปแบบไหนและเตรียมวัสดุอุปกรณ์ อุปกรณ์ในการทำโครงงานภาพสามมิติประเพณีไทย กรอบรูป กระดาษสี สี กาว กรรไกร ไฟติดตกแต่ง ทิชชู่ กาวสองหน้า ขั้นตอนในการทำโครงงานภาพสามมิติ หนึ่ง ออกแบบลักษณะของงาน สอง วาดรูปเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์ไทย และระบายสีให้สวยงาม
ขั้นตอนในการทำงาน นำภาพที่วาดมาตัดแยกกันเป็นชั้นๆ และลองจัดวางในกรอบรูปให้มีลักษณะเป็นภาพสามมิติ ใช้ทิชชู่เพิ่มความนูนและนำมาติดกาวสองหน้าให้เรียบร้อย ก็จะได้ภาพสามมิติประเพณีสงกรานต์ What we want to know ขั้น แอล หนึ่ง สามารถสร้างสรรค์ผลงานโครงงานศิลปะเรื่องจิตรกรรมสามมิติประเพณีไทย สอง จากการสอบถามความพึงพอใจพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามนักเรียนโรงเรียนทวารวดีชั้น สี่ถึงหก จำนวน สิบห้า คน สรุปผล ผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่มีความพึงพอใจต่อผลงานโครงงานเรื่องจิตรกรรมสามมิติประเพณีไทยอยู่ในระดับดี